สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูเนตามเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับคำคล้องจองนะ คำคล้องจองมาดูกันเลย คำคล้องจองนะครับ ให้นักเรียนลองดูสไลด์หน้านี้นะครับคำคล้องจองเป็นคำที่มีเสียงสัมผัสกันนะครับ มีทั้งไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดนะ คำคล้องจองจะต้องใช้สระเสียงเดียวกัน อย่างเช่นคำว่า แม่ แม่คล้องจองกับคำว่าแท้ คล้องจองกับคำว่าแลก็ได้นะครับใช้สระเสียงเดียวกัน และคำคล้องจอง จะต้องมีมาตราตัวสะกด มาตราเดียวกันนะครับ อย่างเช่นคำว่ากอะดอกัดคล้องจองกับคำว่ารัด คำว่ามัดเนี่ยใช่หมดเลยนะครับมีทั้งสระเสียงเดียวกันแล้วก็มาตราตัวสะกดมาตราเดียวกันนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ มาดูก่อน คำคล้องจองที่มีพยางค์เดียวนะครับตัวอย่างเลย ตัวอย่างแรกนะครับ หอมออูหมูคล้องจองกับคำว่าอะไรคำว่ารออูรูสระเหมือนกันไหมสระอูเหมือนกันเลยหอมออูหมูรออูรู หมูรูมีคำอะไรอีกสักคำหนึ่งคำว่า หอนออูหนูก็ได้นะครับ ดูต่อไปเลยนะครับ ต่อไป ข้อ2ตัวอย่างที่2นะครับ คำว่าปีปออีปีคล้องจองกับคำว่าชออีชีนะชออีชีสระอีเหมือนกันเลยต่อไปคำที่3คล้องจองกับคำว่านออีนีนีไม่โทนี้นะครับคล้องจองกับคำว่านี้ด้วยคำว่าอะไรอีก กออีกีกีไม่เอกกีได้ไหมได้นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่3นะครับ คำว่าตาตออาตาคล้องจองกับคำว่านา คล้องจองกับคำว่ามาคล้องจองกับคำว่ายา แล้วก็คล้องจองกับคำว่าลานะครับนักเรียนพอเข้าใจเนาะต่อไปเลย ตัวอย่างที่4นะครับคำว่าแม่นะคล้องจองกับคำว่าแท้ คำว่าแก่แล้วก็คำว่าแพ้มีคำว่าอะไรอีก คำว่าแลได้ไหมคำว่าแลก็ได้นะครับต่อไปตัวอย่างที่5เลย คำว่ากะนะครับสระอะไรสระอะนะกะคล้องจองกับคำว่าปะคล้องจองกับคำว่าละคล้องจองกับคำว่าพระคล้องจองคำว่าอะไรอีก มะใช่ไหมได้ทุกอย่างนะครับที่มีสระอะนะ ขะจะเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ตัวอย่างที่6นะครับ คำว่างู งออูงูสระอะไรสระอูคล้องจองกับคำว่าอะไรคำว่าหูหออูหูคำว่าคอรออูครูคำว่าปูคำว่าผู้ อีกคำว่ารูได้ไหมได้นะครับ ต่อไปเลย ต่อไปนะครับตัวอย่างที่7นะครับ คำว่าแมวมอแอวอแมวสระแอมอแอแม่ วอแหวนคือแม่เกิลมอแอวอแมวมีสระแอแล้วก็มีแม่เกิลนะครับ คล้องจองกับคำว่าลอแอวอแล้วแล้วไม่โทแล้วเนี่ยสระแอเหมือนกันมีแม่เกิลเหมือนกันนะครับสระเหมือนกันมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนะครับ คล้องจองกับคำว่าอะไรอีกแถวแถวทอแอวอแถวนะครับแล้วก็คล้องจองกับคำว่า แห้วนะครับ สระแอเหมือนกันแม่เกิลเหมือนกันนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่8นะครับ คำว่ากินกออีนอกินสระอะไรสระอะไร สระอีนะครับ บวกกับมาตราตัวสะกดแม่กลกออีนอกินคล้องจองกับคำว่าบินบออีนอบินได้เนาะคล้องจองกับคำว่าศิลคล้องจองกับคำว่ารินได้นะครับ ตัวอย่างที่9มาเลยครับ คำว่าจานจออานอจานสระอา กับมาตราสะกดแม่กลนอนหนูเนาะแม่กลนอนหนูเนาะแม่กลไม่ใช่ว่านอนหนูตัวเดียวนะครับ มีหลายตัวเลยนักเรียนพอรู้แล้วเนาะจออานอจานคล้องจองกับคำว่าบ้านบออานอบานบานไม่โทบ้านสระอาแล้วก็มีแม่กลต่อไปสารสออารอสารรอเรือเป็นแม่กลไหม รอเรือก็เป็นแม่กลเหมือนกันครับสออารอสารคล้องจองกับคำว่าพานคล้องจองกับคำว่าการนะครับ ต่อไปมาดู คำคล้องจองที่มีสองพยางค์นะครับคำคล้องจองที่มีสองพยางค์ เขาบอกว่าคำคล้องจองหรือคำที่มีเสียงสัมผัสกันเนี่ย คำสุดท้ายของคำคล้องจองคำแรกนั้นจะต้องสัมผัสกับคำแรก ไปยังคำแรกของกลุ่มคำต่อไปนะครับคำสุดท้ายของคำคล้องจองคำหน้าเนี่ยจะต้องสัมผัสกับคำสุดท้ายคำแรก ของคำคล้องจองที่ต่อนะครับ มาดูกันเลย ดูตัวอย่างข้อที่1ครับ กับดักก็อะบอกกับดออะก็ดัก กับดัก คล้องจองกับคำว่ารักแม่ใช่ไหม คำสุดท้ายของว่าคำว่ากับดักเนี่ยก็คือคำว่าดักนะครับจะคล้องจองกับคำว่ารักก็คือคำแรกของคำต่อไปนะครับ กับดักรักแม่ต่อไปแท้จริงสระแอมอแอแม่แม่ไม่เอกแม่คล้องจองกับคำว่าแท้ทอแอแท้แท้ไม่โทแท้แท้จริง นะครับต่อไป พัดลม พัดลมคำว่าลมจะต้องคล้องจองกับ คำหน้าของคำต่อไป ลอโอมอลมจะคล้องจองกับคำว่าดมนะครับดมยา ยาคล้องจองกับคำว่ากาดำยากับกานะครับตัวอย่างต่อไปเลยข้อที่3นะครับ กระเป๋า กระเป๋านะครับ คำว่าเป๋าจะคล้องจองกับคำว่าอะไร คำว่าเป๋าจะคล้องจองกับคำว่าเจ้าของนะครับสระเอาเหมือนกันเลย วรรณยุกต์ต่างกันไม่เป็นไรนะครับขอให้มีสระเหมือนกันแล้วก็มีมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนะครับกระเป๋าเจ้าของต่อไปคำว่าของจะต้องคล้องจองกับคำว่า กล่องนม คำอื่นก็ได้นะครับไม่ใช่คำว่ากล่องนมอย่างเดียวคำว่า ของ มีอะไรอีกลองเล่นได้อีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ต่อไปเลยตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไป คำว่าดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำ สระอำเนาะคำว่าน้ำมีสระอำเนาะ รำวงคล้องจองกันไหมคล้องจองกันนะครับดื่มน้ำรำวง คำว่าวงจะต้องคล้องจองกับคำว่าทรงไทยนะครับ สระโอเหมือนกันมาตราตัวสะกดแม่กงเหมือนกันนะครับ ดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยไผ่ใหญ่ ไข่เป็ด เห็ดปลา ได้ไหมครับ ดูนะต่อไปเลย ตัวอย่างต่อไป ขาช้างช้างชออางอช้างช้างไม่โทช้าง คำว่าช้างจะคล้องจองกับคำต่อไปคำว่าบางบ่อนะครับสระอาเหมือนกันมาตราสะกดแม่กงเหมือนกัน บางบ่อคล้องจองคำว่าอะไรงอเข่าสระอเหมือนกันเลยบอบอบอไม่เอกบองององอเข่ากับงอกับบอคล้องจองกันนะครับ วันนี้นักเรียนพอเข้าใจกันหรือยังนะครับ ถ้าพอเข้าใจแล้วเนี่ยคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกทบทวนฝึกทำใบงานนะครับ แล้ว ศึกษาเพิ่มเติมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ